สบายดีสวัสดีท่านผู้ชมมื้อนี้ก็มาพบกับเฮาคือเก่าเนาะ ทางช่องลูกสาวชาวนามื้อนี้เฮาก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องมื้อนี้เฮาก็สิออกป่าไปหากินหมากไม้ป่าเนาะพี่น้องไปเบิ่งไปชมกันเลยว่าสิได้กินหรือบ่เนาะพี่น้อง ตอนนี้สาวเกิดกับสาวน้ำเพิ่นก็กำลังย่างก่อนเลยเนาะพี่น้อง
เอาเอาใหม่เอาใหม่
สบายดีท่านผู้ชม
เอาใหม่ อีเกิดจะพออย่างว่าเลย
ว่าว่า
ว่าว่าสบายดีสบายดีพี่น้องมาสบายดีพ่อปู่บ่
มันกับบ่ได้ยินเสียงอะไรเนาะ
อันนี้ก็สิสาวน้ำเนาะ
เอาใหม่เอาใหม่
สาวเกิดเพิ่นว่าว่าเพิ่นเห็นหมาก หมากองุ่นอยู่ กลางป่าพุ่นเนาะพี่น้องเพิ่นสิพาไปกิน ไปเบิ่งกันเลยพี่น้องว่าสิได้หรือบ่ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนเที่ยงเที่ยงเนาะพี่น้องแดดร้อนแห้งอเลียรอ เจ้าเกิดเพิ่นหักปวดเพิ่นชวนไป เพิ่นว่าเห็นหมากอันองุ่นหลายหลาย เพิ่นอยากไปกินเพิ่นสะออนมันดกเพิ่นว่า บ่ได้ซื้อดอกพี่น้องไปหาเลาะกินตามป่าหมากองุ่นเมืองลาวค่ะ เบิ่งแหน่ผู้แดดเปรี้ยงเปรี้ยงตอนนี้เฮากำลังย่างออกมา ชาวนาเพิ่นแฮ่งย่างก่อน ว่ำว่ำ อิหยัง ตอนนี้เฮาก็มาฮอดห่มแล้วเนาะพี่น้องแต่ว่ามันแดดร้อนแฮงเบิ่งแหน่พี่น้องผมเบิ่งบรรยากาศแหน่ กำลังเที่ยงแดดกำลังกล้าเนาะส่ำนี้ค่ะ เฮาก็มาเซาห่มก่อนจึงไป หลังจากที่เฮาเซาห่มแล้วเฮาก็สิย่างต่อเนาะพี่น้อง แดดอเลียรอ แต่ว่ามันก็สิมีลมแหน่เฮาออกมาทุ่งนาแล้วก็สิลมๆตอนอยู่บ้านหาร้อนบ่ได้มีแดด บ่ได้มีลม มีแต่แดดอย่างเดียว อันนี้ก็สิเป็นทางรถเนาะพี่น้องทางรถออกนาเซากุ้งเองนี่แหละ แต่ว่าเฮาบ่มีรถเฮาก็เลย ขี่เกิบ เฮาบ่ขี่รถเฮาขี่เกิบไป เจ้าเกิดกับสาวน้ำเพิ่นไปก่อนแล้วพู้ไปเบิ่งตอนฮอดต้นต้นมันเลยเนาะพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็มาฮอดต้นมันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเดต้นมัน เฮาก็สิเข้าไปเลยเจ้าเกิดกับสาวน้ำเพิ่นก็เข้าไปก่อนเลย กอหน่อไม้ก็หลายหลาย หกลีนี่ฮะ ฮะ บ่ได้ซื้อแต่ว่าหากินยากเด้อหมากองุ่นเมืองลาวนี่ เด้ต้นมันพี่น้อง
ขึ้นได้อันนี้
ผู้ ดกดก
เลยจะมาเบิ่งแน่นอน
เป็นโงนอยู่พี่น้องผู้ ใช่หน่อไม้
นี่ค่ะ
ใหญ่นะ
มาได้ไงปั้นได้นะ
เออมีเชยหน่อไม้เนาะ
ขึ้นไม่ค่อยจะขึ้น ขึ้นไปได้ได้ค่ะ
ตอนนี้ชาวเกิดกับชาวน้ำเพิ่นกำลังปีนอยู่เนาะท่านผู้ชม เพื่อจะได้กินกา เสื้อน้ำยังขึ้นบ่ได้อยู่ ลอยก่อนแล้วบัดนี้
คนบอดคนเอา ค่ะลงของพี่
ขาลงก็ไล่ตูดตูดลงแล้วแล้ว
มันอันนั้นหมดแล้วเลย
ฮะ มันสุกขักบ่มีไผกินเนาะดกดกพี่น้องเอ้ย
เมื่อย เกิดได้เป็น
อ้าวไปช่างมันสิขึ้นไปคาอยู่นั่น
เข้าหาอันเอาละ
เขาหานเอา ฮักฮักเอาตัวดกๆมันเด้อ
เสือมัน
ผู้พี่น้องชาวเกิดติดปลายตดโปดพุ่น ฮะ ย่วงขึ้นไปตี้ ฮะจะพาถ่ายน้ำขึ้นก่อน ทางนี้ยังขึ้นไปได้อยู่
มันฮัก ดูมา ไม่ได้งอน
ปลามันก็หล่นไปแหละ
มาเสือมา เมื่อยเขาเมื่อย
เดี๋ยวชาวพี่น้องชาวเกิดเพิ่นกาได้
เมื่อยเขาเมื่อย
หมากองุ่นเลย
มันมาเอาเลยพี่น้อง
เพื่อสิได้กะบ่
ที่ได้ก็รอดตาย
รอดตายชาวน้ำวะ
เกิดให้ฉันได้เด็กหนาครับจะสุดท้าย
<laughs> หากก็ขึ้นฮอดบ่ ยังบ่ได้ได้ช้ำก็สิรอดตายเลย
เมื่อเกิดนอกตื่นแล้ว เดี๋ยวเป็น
ผู้เสียงมันหล่นควบควบห่านคือทิ่มลงมานี่
อย่าเลย
ปอ
พอดีลบวันไหน
เอ้ยอย่าทิ่มเด้อเดี๋ยวพี่น้องชาวน้ำเพิ่นป้อนลงมาเลย หมากองุ่นชุกคักอลีโล
ก็จะนั่นอย่าเอาอะไร
เอามา ป้อนลงมาทิ่มรถ
หวานนะเออ หมอเฉลย
เด้พี่น้องหมากองุ่นเมืองลาวก็คือหมากหวดนั่นเอง นี่ เพื่อสิเอาได้กะทั้งแดดทั้งฮ้อน มาฮอดแล้วก็ยังได้ปีนอีกผู้ชาวเกิดกับชาวน้ำติดป่าอยู่ผู้
เออเอาอะไรทั้งนั้นนะหนึ่งไรละ รถงานเดี๋ยว เมื่อย
ต้นมันก็บ่ได้ใหญ่ปานใดดอก ผู้ตกลงมาอึกกระถึก พี่ตอนนี้ข่อยก็เห็นหน่อไม้พร้อมพี่น้อง เดหน่อไม้ ข่อยสิเอา ยามแรงหาซำนี้ก็ยากเติบแล้วเนาะพี่น้องบ้านข่อย
เดี๋ยวทำงานเด้
เพื่อสิหาได้ซำนี้ก็
เพราะว่าที่แรกก็ต้องฝากถึงแล้ว
แสดงว่าคนบ่ได้มาหาได้มันจังมีนี่ เด็กพี่น้องหน่อไม้
โอ้มันเคยดินที่
มีหน้าแมงแคงกะ ก็หน่อไม้หลายหลายก็หน่อไม้น้อยกำลังเกิด
โคตรนี่เลย เอาได้
ผู้ติดปลายโตดโปดสองคนอันน่ะ
ได้พี่น้องกินหมาหวดกันแล้ว
มาเอาโงนแล้ววะ
เอาหมูบ่ โอ้ย
ผู้ชาวเกิดจักเพิ่นเฮ็ดพี่สั่ง
เบิดแล้วเลยเอาไม่ได้
มามา ได้อีกแล้วพี่น้องฮันเดชาวน้ำเพิ่นกำลังสิปอนลงมา เดพี่น้อง หมากหมากองุ่น ก็คือหมากหวดนั่นเองเนาะคนลาวเขาเอิ้นหมากหวด หมากองุ่นเมืองลาว บ่ได้ปลูกบ่ได้พังหากินตามป่าตามดอน ผู้ชาวเกิดได้แล้ว จิ้มลงใส่หัวกันซะดอก ตอนนี้เฮาก็ได้หมากองุ่นป่ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องสาวเกิดกับสาวน้ำเป็นคนปีน ตอนนี้เฮาก็ได้มาแล้วเฮาก็สิกลับแล้วเนาะพี่น้องบัดนี้ ตอนนี้เฮาก็กำลังสิเมื่อแล้วเนาะพี่น้อง หมุนป่าหมุนดอนออกได้ หกกับหก ผ้าหนูก็เกิด ผูกหอดลุ่มแล้วเพิ่น อ๋อได้จังลงได้อัน <laughs> ป้าป้ายัง โอ้กินปากดำเบิด
บ่กินบ่ แซ่บพี่น้องแซ่บ
กิน แซ่บพี่น้องแซ่บพี่น้องมาเด้อพี่น้องกินหมาก องุ่นป่านำกัน
เอาจง
เขาเกิดกับชนะ ไป
ไปเมื่อไป
เมื่อแบบนี้พี่น้อง
นอนอยู่ก็นอนเลย
บ่มีหยังลายมื้อนี้ค่ะ มาหาเลาะกินหมากไม้ป่า สิไปชื่อกับบ่มีเงิน
เป็นหาชุดผ้าแต่วันนี้เนาะ ค่อยเลย
เดี๋ยวมาเพียงอีกบัดนี้
โอ้ยเห็นมา
ตอนนี้เฮาก็มาฮอดเที่ยงนาแล้วเนาะพี่น้องมาเศร้าเมื่อยเลยแต่ว่าบ่แม่นเที่ยงนาเฮาเองดอกเที่ยงนานาซาวเนาะพี่น้องเฮาก็มาเศร้าเมื่อยอยู่นี่เพราะว่ามันแดดร้อนแฮง สำหรับคลิปนี้ก็สาวกุ้งก็สิขอตัวลาไปก่อนนะเนาะพี่น้องฝากกด ไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาเฮ็ดคลิปหน้าและคลิปต่อๆไป สบายดี